สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ตั้นก็มีตัวอย่างวงจรไฟฟ้ามาฝากอีกแล้วครับ วันนี้ก็คงยังเป็นในเรื่องของ Superposition นะครับ แต่ว่าจะเป็นในวงจรของกระแสสลับครับ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ข้อนี้กันเลยครับ เขาบอกว่าให้หา V out นะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ ใน circuit นี้นะครับ โดยใช้ Superposition นะครับ วิธีทำนะครับน้องๆสำหรับวิไอวิธี Superposition นะ คือการคิดทีละแหล่งจ่ายนะครับ แหล่งจ่ายเรามีอยู่ สาม ตัว นี่นะครับ เราจะคิดทีละแหล่งจ่าย แล้วนำคำตอบที่ได้มารวมกันนั่นเองครับ โดยที่พี่ตั้นเคยบอกไปในคลิปอื่นๆแล้วนะ ถ้าเราคิดแหล่งจ่ายใดอยู่นะครับ แหล่งจ่ายอื่นเนี่ยให้เราช็อต V Open I ครับ ช็อต V ก็หมายความว่าให้เราช็อตแหล่งจ่ายแรงดันคำว่าช็อตคือขีดทับไปเลยนะครับ ส่วน Open I ถ้ามีแหล่งจ่ายกระแสให้ถอดออกไปเลยคำว่า Open คือถอดออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ วิธีทำนะ เราจะพิจารณาทีละแหล่งจ่ายนะครับ พี่ตั้นขอเลือก ห้า โวลต์ก่อนเลยนะครับ พี่ตั้นบอกว่าเราพิจารณา แหล่งจ่ายตัว ห้า โวลต์ก่อน ถ้าเราพิจารณาแหล่งจ่ายตัว ห้า โวลต์ตัวนี้นะครับ พิจารณาตัวนี้ปุ๊บ แหล่งจ่ายตัวนี้เป็นแหล่งจ่าย I เราถอดออกนะจำได้ไหม Open I คือการถอดออกไปเลย ส่วนช็อตก็คือการลากทับลงมาอย่างนี้เลยครับ ลากช็อตลงมาเลย โอเคไหมครับ เดี๋ยวเราจะได้รูปวงจรเป็นยังไงมาดู แต่ว่าเนื่องจากอันนี้เป็นมี L กับ C ด้วย อันนี้มันเป็นแหล่งจ่าย ดี ซี นะครับน้องๆ นี่นะ ห้า โวลต์ตัวนี้เป็นแหล่งจ่าย ดี ซี พอเป็นแหล่งจ่าย ดี ซี เนี่ย ในสภาวะ ดี ซี เนี่ย ตัว L เนี่ยมันจะ short circuit เลย นะครับ ตัว L นะ short circuit นะครับ ส่วนตัว C เนี่ยมันชาร์จประจุเต็มจน Open Circuit ไปนะครับ นะสำหรับ ดี ซี นะ ดี ซี Condition นะครับ ไฟ ดี ซี เท่านั้นนะ ดังนั้นตัว L เนี่ยจะช็อตไปเลย ช็อตก็คือขีดทับไปเลยฟึบอย่างนี้ครับ โทษทีนะอ่ะส่วนตัว C จะ Open ก็คือถอดออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้รูปวงจรเป็นยังไงครับ อ่ะ ตัว L ขีดทับไปเลยนะครับ ดังนั้นตัวด้านซ้ายมือก็จะขีดอย่างนี้ไปเลยครับปึ๊บอย่างนี้เลย ตัวนี้ถอดออกไปเลยครับ ตัวนี้ short circuit ไปแล้วนะเนี่ยขั้วอยู่นี่นะนี่ ตัว L อยู่นี่นะครับช็อตไปแล้ว เสร็จแล้วก็ลากไปที่ R ครับ ตัว R ชึบ ตัวนี้ครับ ตัวนี้พี่ตั้นถอด Open ออกไปแล้วนะ ถ้าเราจะเขียนขั้วก็จะเขียนได้แบบนี้นะครับ แบบนี้ เขียนขั้วแบบนี้ แต่พอถอดออกไปแล้วขอไม่เขียนขั้วไปเลยแล้วกันนะปึ๊บอย่างนี้ครับ ตัวล่างก็ลากมาครับ ตัว C ก็ Open ออกไปแล้วครับ Open ออกก็จะเป็นขั้วเหลือไว้อย่างนี้เหมือนกันครับ นี่ แล้วก็มีแหล่งจ่าย ห้า โวลต์ตัวนี้ครับ ปึ๊บ แบบนี้ ตัวนี้ สี่ โอห์ม ตัวนี้ หนึ่ง โอห์ม และตัวนี้เป็น V output นะครับ อันนี้เราคิดครั้งที่หนึ่ง พี่ตั้นจะใส่ เครื่องหมายขีดไว้ข้างบนนะครับ นี่เป็นการคิดครั้งที่หนึ่ง ตัว C open ออกไปแล้วนะครับ ตรงนี้ขอไม่เขียนขั้วไปเลยแล้วกันนะ นะครับ แบบนี้เลย วงจรเราจะเหลือแบบนี้นะครับ อ่ะ ดูอีกทีนะ ไอตัวนี้ short circuit ครับ แหล่งจ่าย V short ก็คือขีดไปเลย ตัวนี้แหล่งจ่าย I open ครับ ก็คือถอดออกไปเลยไม่เขียนแล้วนะครับ ส่วนตัว L เนี่ยใน ดี ซี condition นะครับ เราจะ short circuit L ไป ตัวนี้ครับ ส่วนตัว C ก็ถอดออกไปเลยครับ ได้รูปแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะได้รูปแบบนี้ เราต้องการหา V output ครั้งที่หนึ่งครับ พี่ตั้นก็จะใช้การแบ่งแรงดันไปเลยนะครับ น้องๆครับ ดูเครื่องหมายนะ อันนี้บวกอยู่บน ลบอยู่ล่าง ถ้าแบ่งแรงดันแล้วมันจะได้อย่างนี้ครับ เป็นบวกอยู่บน ลบอยู่อย่างนี้ไอ้บวกอยู่ขวา ลบอยู่ซ้าย ตรงนี้ก็ต้องเป็นบวกอยู่ขวา ลบอยู่ซ้ายครับ เวลาแบ่งแรงดันไปให้ R สองตัวนี้ แต่จะเห็นว่าเอ่อขั้วมันสลับกันเห็นไหม ระหว่างที่เราจะแบ่งแรงดันกับขั้วของ V out นะครับ ถ้าขั้วสลับแบบนี้แสดงว่า V output ของเราต้องติดลบครับ ดังนั้น V output ครั้งที่หนึ่งของเราครับ แบ่งแรงดันได้แหละ แต่ต้องติดลบครับ เพราะขั้วมันจะสลับกัน เอา R ตัวที่เรากำลังจะแบ่งเป็นตัวตั้งครับ ส่วนด้วยสองตัวนี้บวกกันได้เลย แล้วคูณกับห้าครับ แรงจ่ายที่เราจะแบ่งเข้าไป ตัวนี้ห้าตัดห้าครับ อันนี้ตอบลบหนึ่งโวลต์ เราจะเห็นว่าตอนนี้นะครับ V output ครั้งที่หนึ่งเราได้คือลบหนึ่งโวลต์นั่นเอง ถัดไปต่อเลยนะ เราจะไปพิจารณาแหล่งจ่ายตัวถัดไปครับ พี่ตั้นขอเป็นสิบ cos สอง ทีแล้วกันนะ ถ้าเราไปพิจารณาตัวสิบ cos นะครับ อันนี้เป็นไฟสลับแล้ว พิจารณาแหล่งจ่ายนะครับสิบ cos สอง ที ไอตัวสิบ cos สอง ทีเนี่ย สิ่งที่เราต้องรู้คือไอตรงนี้ครับ มันคือโอเมก้านะ ความถี่เชิงมุมของเรานะครับ เป็นสองเรเดียนต่อวินาทีนะ แบบนี้ ไอตัวโอเมก้าเอาไปใช้ทำอะไรครับ ใช้หาตัว เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ ซี นะ เป็นค่า impedance ของตัว L กับตัว C นะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปหานะ พี่ตั้นจะแปลงไอตัวนี้เป็น phasor ก่อนนะครับ มาดูกันเลยทำไงมั่ง ไอตัวสิบ cos สอง ที นะครับ ถ้าเราแปลงเป็น phasor แล้วเนี่ย มันจะได้เป็นขนาดเป็นสิบ ขนาดคือตัวหน้า มุมก็คือตัวเลขที่บวกอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีก็จะเป็นมุมศูนย์ครับ อันนี้ก็จะเป็น phasor ของมันเรียบร้อยแล้ว ส่วนถ้าเป็นตัว L ครับ L นี่มันเป็นสองเฮนรี่นะข้างบนนี้นะครับสองเฮนรี่ เวลาเราจะหาตัว L เราจะต้องหาเป็น impedance ของมันนะครับ เจ เอ็กซ์ แอล แต่ว่า เอ็กซ์ แอล เนี่ยคือ โอเมก้าคูณ L นะครับ โอเมก้าคูณ L และโอเมก้าเรานะครับก็คืออะไรครับ แทนเลยนะ โอเมก้าคือสองนี่ตัวนี้ครับ J สอง L คือเท่าไหร่เอ่ย นี่ครับ ย้อนไปดู L คือสองครับ ดังนั้นแสดงว่าตัว L นะครับ เราจะได้เป็น สี่ เจ หรือ เจ สี่ ก็ได้ อ่ะ พี่ตั้นเขียน สี่ เจ โอห์มครับ แบบนี้ ส่วนตัว C ครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ฟารัดใช่ไหม ตัว C มันจะเป็นลบ J X C นะ ฟึบ อย่างนี้ครับ แล้วก็จะได้เป็นลบ J อ่ะ ขอขยับหน่อย เอ็กซ์ ซี นี่คือหนึ่งส่วน โอเมก้า C เอามาหารข้างล่างเลย โอเมก้าคือเท่าไหร่ครับ สอง C คืออะไร ศูนย์จุดหนึ่ง แทนไปเลยครับ ดังนั้นของ C นะ พี่ตั้นคูณแล้วนะ ตรงนี้เป็น ศูนย์จุดสอง นะครับ ลบหนึ่งหารด้วย ศูนย์จุดสอง ได้เป็นลบ ห้า เจ ครับตัวนี้ อ่ะ ตอนนี้นะครับ เราได้ phasor มาตัวนี้ เราได้ตัวนี้ของ L ได้ตัวนี้ของ C เสร็จแล้วเรามาวาดรูปวงจรครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูก่อนนะ เราจะต้องถอดตัวนี้ออกนะ ถอดตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้เป็นแหล่งจ่าย V แล้วก็จะช็อตไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็เขียนวงจรที่เหลือตามนี้ได้เลย จะได้รูปแบบนี้ครับ ตัวซ้ายมือนะครับ ก็จะมีแหล่งจ่ายแรงดันอยู่นะ ตัวนี้นะครับ อ่ะย้อนไปให้ดูนะ ตัวนี้นะครับ สิบ cos เนี่ย เราก็จะเปลี่ยนเป็น phasor ซะ เป็น สิบ มุมศูนย์ครับ ตัวนี้ สิบ มุมศูนย์โวลต์นะครับ ตัวถัดไปครับ ตัว L ตัวนี้ครับ ตัว L ตัว L สอง Henry ตัวนี้เราจะเปลี่ยนเป็น สี่ J โอห์มแล้วนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ Open ออกไปนะ แล้วก็จะมี R สองตัวมี C นะครับ ตัวนี้ R สองตัว R ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ หนึ่ง โอห์มอยู่แล้ว แล้วก็ตัว C ครับ ตัว C เปลี่ยนเป็นลบ ห้า J ครับ ส่วนแหล่งจ่ายขวามือตัวนี้เป็นแหล่งจ่ายแรงดันเรา short circuit นะครับ ขีดทับไปเลย ก็จะได้แบบนี้ฟึบ อันนี้เราก็จะได้เป็นวงจรรอบที่สองของเราครับ ซึ่ง V output ครั้งที่สองเราอยู่ตรงนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่อย่างนี้ โอเคไหมครับ แต่ขอเขียนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะ อันนี้เราจะแปลงเป็น phasor แล้วนะครับ อันนี้คือพิมพ์ใหญ่นะ อ่ะ พี่ตั้นก็จะทำการ นี่ครับ สองตัวนี้มันขนานกัน ขอรวมขนานก่อนตัวนี้นะครับ วิธีรวมก็รวมง่ายๆเลย ก็คือคูณกันส่วนด้วยบวกกันครับตัวนี้นะ นี่นะ คูณกันก็เป็น สี่ คูณลบ ห้า J ครับ ส่วนด้วยบวกกันครับ ก็เป็นตัวนี้ ไอ้ลบห้านี่มันเป็นของตัวนี้นะ จริงๆแล้วมันเป็น สี่ บวกลบห้านะครับ แต่ว่าลบเจอบวกก็กลายเป็นลบไปแล้ว ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกดเครื่องคิดเลขมา จริงๆพี่ด้านกดมาแล้ว ได้เป็นร้อยส่วนด้วย สี่สิบเอ็ด ครับ ลบแปดสิบส่วนด้วย สี่สิบเอ็ด J โอห์มนะครับ ตอนนี้วงจรเราก็จะเล็กลงมาอีกนะครับ เป็นรูปนี้ แบบนี้เลย ตัวนี้ตัว L นะครับ ตัวนี้ตัว R และตัวนี้ยุบลงมาแล้วนะครับ ตัวนี้ขอเรียกเป็นตัว Z ไอตัว Z ตัวนี้ก็คือนี่แหละ หนึ่งร้อย ส่วนด้วย สี่สิบเอ็ด ลบแปดสิบ ส่วนด้วย สี่สิบเอ็ด J ครับ หนึ่ง โอห์ม สี่ J โอห์ม สิบ มุมศูนย์นะครับ โวลต์ ตรงนี้เราก็ยังอยู่ที่เดิมครับ phasor ครั้งที่สอง V out ของเราครับ เราก็จะทำการหา V output ครั้งที่สองครับ ไอตัว phasor นี่นะ ตัวนี้นะครับ โดยการแบ่งแรงดันจากตรงนี้ครับ วิธีการแบ่งก็ทำเหมือนปกติเลยครับ เอา R ที่เรากำลังทำเป็นตัวตั้งก็คือ หนึ่ง โอห์มตั้งครับ ส่วนด้วยทุกตัวบวกกันเลย สี่ J บวกหนึ่ง แล้วก็บวกเนี่ยครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อย เนี่ย ร้อยส่วนสี่สิบเอ็ดลบแปดสิบส่วนสี่สิบเอ็ด J เข้าไปครับ เสร็จแล้วก็คูณกับแหล่งจ่ายของเราครับคือสิบมุมศูนย์นะครับ ตัวนี้เราก็ทำการกดเครื่องนะครับ ออกมาได้เป็น สองจุดสี่เก้าแปด ครับ มุมลบ สามสิบจุดเจ็ดแปด โวลต์ครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังออกมาเป็นในรูปของ phasor นะครับ เราก็จะเปลี่ยนให้มันไปอยู่ในฟังก์ชันของเวลาครับ ได้แบบนี้ เขียนว่าเป็น V out ครั้งที่สองในฟังก์ชันเวลาแบบนี้นะครับ น้องจำได้ไหมครับว่า phasor เนี่ยเราจะเปลี่ยนจาก cos มาเป็น phasor อันนี้มันก็เป็น phasor เราก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็น cos ครับ สี่ แปด แล้วก็ cos ซึ่งโอเมก้าของเราเป็นเท่าไหร่นี่นี่ตัวเดิมครับโอเมก้าเราเป็นสองใช่ไหมตัวนี้ครับก็คือ สอง ที แต่มันจะมีมุมโผล่เข้ามาเห็นไหมมีมุมโผล่เข้ามาครับ จะเป็นมุมลบ สามสิบจุดเจ็ดแปด องศา อันนี้คือเสร็จละ V output ครั้งที่สองครับ น้องๆลองทบทวนดูนะ ถัดไปนะครับ มันจะไปเป็นแหล่งจ่ายตัวที่สามครับนี่ ถัดไปเราพิจารณาแหล่งจ่ายตัวนี้ครับ สอง ไซน์ ห้า ที นะครับ มาดูกันอ่ะ เราจะพิจารณาแหล่งจ่าย สอง ไซน์นะครับ ห้า ที ตัวนี้เราก็ทำให้เรารู้ว่าโอเมก้าในที่นี้เป็น ห้า ครับ เรเดียนต่อวิครับ แต่ว่าไอตัวถ้าเป็นไซน์เนี่ย สอง ไซน์ ห้า ที นะครับ การจะเปลี่ยนเป็น phasor เราต้องเปลี่ยนให้เป็น cos ก่อน ซึ่งการที่จะเปลี่ยนไซน์เป็น cos นะครับ เราจำไปใช้เลยนะ ให้เราลบ เก้าสิบ เพิ่มเข้าไปครับ เปลี่ยนไซน์เป็น cos นะ ให้เราเพิ่มลบเก้าให้เราลบ เก้าสิบ องศาเข้าไปแบบนี้ ทุกครั้งเลยนะครับ เปลี่ยนไซน์เป็น cos นะ เสร็จแล้วตัวนี้ครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็น phasor ได้แล้ว ขนาดเราคือ สอง มุมเราคือลบ เก้าสิบ ครับ สอง มุมลบ เก้าสิบ เอ็ม นะครับ เห็นไหมขนาดและนี่คือมุมครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเปลี่ยนตัว L ตัว C เหมือนเดิมเลยครับ ตรงนี้ตัว L เป็น สอง เฮนรี่ใช่ไหมก็จะมี เจ เอ็กซ์ แอล ใช่ไหมครับ หรือ โอเมก้า L โอเมก้าคือ ห้า นะครับ ตัวนี้ ห้า L คือ สอง ก็กลายเป็น สิบ J โอห์ม ถัดไปครับตัว C ศูนย์จุดหนึ่ง ฟารัดถูกไหมตัว C เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ฟารัดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลบ J X C ครับ ส่วนอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นโอเมก้า C นะ ลบ J หารด้วยโอเมก้าคือ ห้า C คือ ศูนย์จุดหนึ่ง กลายเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ หารกันได้เป็นลบ สอง J โอห์มนะครับ ตอนนี้เรามีนี่นะ phasor ตัวนี้ L ตัวนี้ C ตัวนี้ครับ แล้วเราก็ไปวาดรูปครับ แต่ว่าการวาดรูปมาดูข้างบนอีกทีนึง นี่ครับ ตัวนี้เราจะช็อตไป ตัวนี้เราก็ใส่ไป ตัวนี้ใช้เนาะ เราทำตัวนี้อยู่ ส่วนตัวนี้เราก็ช็อตไปครับ ดังนั้นรูปก็จะคล้ายรูปเดิม ช็อตฝั่งซ้าย ช็อตฝั่งขวาแค่นี้ครับ จะได้รูปแบบนี้เลย ฝั่งซ้ายเราช็อตนะครับ ตัวนี้มี L อยู่ แหล่งจ่ายกระแสมีอยู่นะครับ ก็คือตัวนี้เลย สอง มุมลบเก้าสิบองศาแอมป์ ตัวนี้มี R ตัวนี้ก็เป็น R ครับ และตัวนี้มี C อยู่ ตัวนี้มี C อยู่ครับแบบนี้ ฝั่งขวาแหล่งจ่ายช็อตไปแล้วนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ครับก็จะได้แบบนี้ ตัวนี้ สี่ โอห์ม ตัวนี้ หนึ่ง โอห์ม ไอตัวนี้ตัว L ของเราครับคือ สิบ เอ สิบ J นะครับ ตัวนี้ สิบ J โอห์ม ตัวนี้เป็นลบ สอง J โอห์ม ส่วน V ครั้งที่สามนะครับ อันนี้เป็น phasor นะ สามขีดครับ คราวนี้ V ครั้งที่สามครับ อ่ะ วิธีทำทำยังไงที่เราจะหาแรงดันตัวนี้ครั้งที่สามครับ พี่ตั้นก็จะทำการยุบ R เหมือนเดิมครับตัวนี้ R รวม ก็คูณกันส่วนด้วยบวกกันครับ ตัวนี้ไปคิดเลขออกมาแล้วนะครับ ได้ ศูนย์จุดแปด ลบ หนึ่งจุดหก J โอเคไหมครับ ทันไหม เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการแบ่งกระแสครับ อ่ะ เดี๋ยววาดรูปให้ดูใหม่นะ เป็นอย่างนี้ แหล่งจ่ายเราอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมครับ ลบเก้าสิบ แอมป์ ไอตัว สิบ เจ ตัวนี้ขอเขียนเป็นแนว ขยับมันมาอยู่แนวข้างนี้ อ่ะ เป็นตัว L นะ ขอเขียนมาอยู่แนวข้างนี้ครับ ปึ๊บ ส่วนตัวขวาเราเป็น หนึ่ง โอห์มกับตัว Z ตัวนี้ครับ Z เราคือตัวนี้นะ ศูนย์จุดแปด ลบ หนึ่งจุดหก J นะครับ หนึ่ง โอห์ม ตัวนี้เรายังมีบวกลบ phasor V output อยู่ครับ ครั้งที่สาม ตัว L ตัวนี้ สิบ J ครับ สิบ J โอห์ม โอเค พี่ตั้นจะทำการแบ่งกระแสนะครับ กระแส สอง แอมป์ตัวนี้วิ่งขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็จะแบ่งมาขวากับแบ่งไปซ้ายนะครับ พี่ตั้นจะทำการหากระแสที่แบ่งไปขวานะ ขอเรียกว่าเป็น ไอ เอ ก็แล้วกันนะครับ แบ่งกระแสไปทางขวา ซึ่งการแบ่งกระแสนะ เราใช้สูตรว่าใช้ Z ตัวตรงข้ามหารด้วย สอง ตัวบวกกันนะมาดูครับ ไอ เอ นะครับ เวลาเราจะแบ่งเราใช้ Z ตัวตรงข้ามนี่ครับ ถ้าใครไม่แม่นเรื่องสูตรพวกนี้นะครับ ลองไปทวนดูก่อนนะ ก็ใช้เป็นตัว สิบ เจ ตั้ง แบ่งไปทางขวานะ แต่ใช้ตัว สิบ เจ ตรงนี้เป็นตัวตั้งครับ หารด้วยทั้งสองฝั่งบวกกันเลยครับ สิบ เจ บวกนี่ครับ หนึ่ง บวก ศูนย์จุดแปด ลบ หนึ่งจุดหก เจ ครับ แบบนี้ แล้วก็คูณกับแหล่งจ่ายกระแสที่เข้ามาครับ สอง มุมลบ เก้าสิบ ซึ่งตัวนี้พี่ตั้นไปกดเครื่องมาแล้วนะครับ ได้เป็น สองจุดสามเก้าแปด นะครับ สองจุดสามสองแปด นะ ไม่ใช่ เก้าแปด สองจุดสามสองแปด นะครับ มุมลบ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง องศาครับ แอมป์ ทำไมพี่ตั้นถึงแบ่ง ไอ เอ มาทางนี้ครับ เพราะเราจะเอา I ตัวนี้คูณกับ R ถึงจะได้ V phasor ครั้งที่สาม output เรานี่นะ เราก็จะได้ครับ ตัว V phasor นะครับ ครั้งที่สามก็คือ ไอ เอ คูณกับ R หนึ่ง โอห์มครับ นี่นะ I คูณ R ซึ่งไอตัว ไอ เอ เนี่ยคูณหนึ่งมันก็ได้เท่ากับตัวนี้แหละ ตัวเดิมถูกไหม I คูณหนึ่งก็ได้เท่ากับตัวเดิมได้เป็น สองจุดสามสองแปด ลบ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง โวลต์ครับ โอเค เราก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นในฟังก์ชันของเวลาครับปึ๊บซึ่ง phasor เราเปลี่ยนเป็น cos นะ cos นะครับ ตรงนี้อย่าลืมว่ามันกี่ t โอเมก้าเราเป็นเท่าไหร่นี่ โอเมก้าเราเป็นห้านะครับ ก็จะเป็น ห้า t ลบ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง ครับ องศา แต่ว่าฟังก์ชันดั้งเดิมของเรามันเป็นไซน์ถูกไหมเราต้องเปลี่ยนให้มันกลับมาเป็นดั้งเดิมของมันคือเป็นไซน์ตัวนี้ครับ เมื่อกี้เปลี่ยนจากไซน์เป็น cos ลบเก้าสิบจำได้ไหมเปลี่ยนจากไซน์เป็น cos ลบเก้าสิบแต่คราวนี้เราจะเปลี่ยนจาก cos ไปเป็นไซน์ต้องบวกเก้าสิบครับ ตัวนี้นะ เปลี่ยนจาก cos ตัวนี้นะครับเนี่ยเปลี่ยนจาก cos ตัวนี้นะ ให้มันกลายเป็นไซน์มันจะต้องบวกเก้าสิบเข้าไปครับ วิธีทำทำนี้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง ให้เราบวกเก้าสิบเข้าไปปึ๊บ แล้วเราก็จะได้ครับ V output ครั้งที่สามในฟังก์ชันเวลา สองจุดสามสองแปด ไซน์ ห้า ที ตัวนี้ไปบวกกันแล้วนะครับ ได้เป็นบวก สิบสองจุดศูนย์เก้า องศาโวลต์ โอเคครับ ตอนนี้เราหาทั้งหมดครบหมดแล้ว สาม อันนะ ดังนั้น V output ของเรานะครับ จะเท่ากับ V ครั้งที่หนึ่งบวก V out ครั้งที่สองบวก V out ครั้งที่สามครับ ซึ่ง V out ครั้งที่หนึ่งเราคือเท่าไหร่จำได้ไหมไปดูครับ V out ครั้งที่หนึ่งเราได้มาเป็นนี่ครับ ลบหนึ่งตัวนี้ ลบหนึ่ง V out ครั้งที่สองเป็นเท่าไหร่ครับนี่ ฟังก์ชันนี้เลย สองจุดสี่ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาใส่อ่ะใส่ไปก่อนตัวนี้ ลบหนึ่งครับ บวกกับ V output ครั้งที่สองครับนี่นะ สองจุดสี่เก้าแปด cos นี่นะครับ ตัวนี้เอามาใส่เลย สองจุดสี่เก้าแปด cos ของ สอง ที ลบ สามสิบจุดเจ็ดแปด นะครับ ส่วน V output ครั้งที่สามคือตัวนี้ครับ ตัวนี้นี่เลย บวก สองจุดสามสองแปด ไซน์ ห้า ที ครับ บวก สิบสองจุดศูนย์เก้า ทั้งหมดตอบครับ อันนี้ก็คือคำตอบเรา มันจะยาวๆอย่างนี้แหละนะครับ ไอ้สองตัวนี้ สามตัวนี้มันไม่ได้รวมกันนะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น สอง ที ตัวนี้เป็น ห้า ที ครับ ตอบแบบนี้ได้เลย ข้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับน้องๆ ถ้าใครสนใจข้อนี้ก็ลองฝึกทำดูนะ แล้วก็ลองฝึกคิดเลขดูนะครับ ทั้งหมดนี้พี่ท่านกดเครื่องทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนข้อนี้ก็ได้ทั้งแบ่งกระแสแบ่งแรงดันเนาะนะครับ แล้วก็ superposition สำหรับวงจร เอ ซี หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้ามาแบ่งปันกันให้อีกนะครับ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ